โดนเลยนะครับ โดนเลยนะครับ เก๋าลากไปกินนะครับเก๋าสายบัวครับลูกเก๋า ไปครับนี่นะครับ นี่ครับ กินยาสดนะครับ จะปล่อยนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ฟ้าสวยๆครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับ sit Fishing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรา จะมาตกปลาชายฝั่งเหมือนเดิมครับ เมื่อเช้ามาเล่นอาจิไปแล้วนะครับ โกมากับช่างโชคครับ เดี๋ยวตอนเย็นนี้มาคนเดียวครับช่างโชคติดธุระนะครับ เราจะมาเล่นเหมือนเดิมครับอาจิครับไมโครจิ๊กครับ ชายฝั่งนะครับ วันนี้มี นักตกปลาอยู่คนหนึ่งนะครับ อยู่ตกเหยื่อสดอยู่นะครับ คลื่นเงียบพอสมควรครับ บรรยากาศครับ โฟกัสนิดนึงครับ หมายเด็ด at เขาหลักนะครับ ใครที่เข้ามาดูกันครั้งแรกก็ช่วยกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ วันนี้น้ำลงเยอะนะครับ ช่วงเย็นครับน้ำใหญ่ครับสิบสี่สิบห้าครับจำไม่ได้นะ แต่ เวลาขึ้นมันจะขึ้นเร็วมากครับ เวลาขึ้นนี้เราจะเดินไม่ได้นะครับ ต้องลุยน้ำครับเมื่อเช้าเกือบไปครับ เพราะว่า ตีปลาเพลินนะครับ <laughs>
เจอเลย
ได้หมาไหมครับ
นี่
นี่นะครับชาวบ้านครับมา หาหอยนะครับ
หมาห่อแบบนี้เวลาน้ำแห้ง
ครับ หอยติบไหมก็เรียก หอยติบนะ
หมามันกินมาเยอะ
<laughs>
ปลาก็ให้
นะครับ
ได้ไหมมัน
เนี่ยผมมาถึงครับ <laughs> ดูวิธีการทำนะ
ทำอย่างนี้ ชีวิตประจำวันเลย
<laughs> ครับ
คือก็ถ้าว่า
ว่าที่ได้สักโล อย่างนี้
<laughs>
อยากจะได้ก็โจอีกนี่เลยนี่แบบนี้ทำเลย
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตกปลากันต่อนะครับ นี่ครับหมายครับ น้ำลงเยอะ ก็ฝูงใหญ่นี่เดี๋ยวค่อยใช้ซาซาบิกิเลยนะครับ อาจิช้าไปครับ น้ำไม่ได้ใสมากนะครับตอนนี้ <laughs> ไม่รู้จะยังอยู่ไหมนะครับ ตอนเช้ากินดีกว่าเนาะ น้ำมันไม่ลึกมากนะ ถ้ามีตัวมันจะไล่เลยนะครับ มันจะกัดไม่กัดอีกเรื่องนึงนะ แต่ถ้าไม่มีตัวนี้มันจะไม่ไม่มีตัวไล่นะ ต้องคอยน้ำขึ้นสักพัก ได้ไหมยังครับ <laughs>
ตัวสาวซอกไม่ลอย
อ๋อแต่เนี่ยขึ้นขึ้นน้ำมาเดียว อ๋อครับ ต้องตีปล่อยให้จมนะ โดนเลยนะครับ วิ่งครับวิ่งครับตัวได้ครับ <laughs> หาเลยครับตัวได้ครับ นี่ครับ กัดหนอนอาจินะครับ โดนอีกแล้ว จ้าหลุด หลุดนะครับ ปล่อยให้จมนิดนึงนะ โดนแล้วนะครับ ครับ ตัวที่สองครับ เมื่อเมื่อกี้เหยื่อตกไปข้างหน้านะครับไม่ได้ตีทีครับ สายมันพันกันนะครับ เก๋าลากไปกินนะครับเก๋าสายบัวครับลูกเก๋า ปลาได้หลายสี่เสื้อกัน นี่นะครับน้าเขาได้มาครับ สีเปลกนะ นี่ครับ กินยาสดนะครับ เดี๋ยวไปหาของเรากันต่อ วันนี้น่าจะไม่ได้ที่ทอดแล้วครับ <laughs> โดนนะครับ เรียกว่าอะไรครับ เก๋าสายบัวนะ กับหัวจิก อาจิ สองจุดห้า กรัมนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยนะ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบทริปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปลาได้ ข้างเหลืองมาสามตัวนะครับ หลุดก็เยอะครับ ปลาเก๋ากินสองตัวนะครับปล่อยหมดนะครับปลาเก๋า ไม่เอาครับจะเอาปลาทอดครับวันนี้ วันนี้ปลาไม่เข้าฝูงเหมือน ช่วงเช้านะครับหรือวันก่อนๆนะครับที่เขาได้กันเยอะมากนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ฟ้าสวยๆครับ สวัสดีครับ